กัดแบบนี้ใครจะตั้งตัวทันเรียบร้อย ไปเลยพี่เดี๋ยวผมรอวัดอย่างเดียว พี่ไปเลยพี่ไปเลย พี่ไปเลย ผมรอวัดอย่างเดียว นี่ไงรอวัดอย่างเดียว ไม่ไงฟ้าลั่นติด แลดูไม่ยอมง่ายๆด้วยนะครับ6:30โอ้ยทำไมวันนี้เข้าหมายสายแท้ เมื่อเช้าก็ว่าตื่นเช้าแล้วนะครับตื่นตี 4ออกตี 4:30ถึงหมาย 6:30วันนี้ถือว่าช้าเลยนะครับในการที่เราจะเข้าหมายนะครับตอนนี้ก็ต้องเร่งมือแล้วฮะ 6:30แล้ว จะเอาเรือลงก็น่าจะมีสักประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงอะฮะ หมายที่ผมอยู่ในวันนี้นะครับนี่เป็นบ่อขุด บ่อใหญ่เลยเป็นบ่อร้างนะครับตอนนี้เรือผมก็เอาลงมาเรียบร้อยแล้วครับก็เหลือประกอบอุปกรณ์นิดหน่อยครับเราก็จะไปลุยโซโล่กันนะครับ โอเคเรียบร้อยแล้วตอนนี้ ผมพร้อมลุยแล้วนะครับ ชบ ไปเลย โอเค ตอนนี้แหละเวทีนี้จะเป็นของข้าพเจ้าแล้วโอ้โหวันนี้ก็ร้อนใช้ได้นะครับเช้านี้ประมาณเพิ่งจะ 7 โมงนะครับอากาศนี่เอาเรื่องอยู่เลยนะฮะรู้สึกได้เลยวันนี้ร้อนแน่นอน คิดว่าน่าจะตกถึงประมาณสัก10 โมงนะอาจจะต้องขึ้นไปพักนะฮะ แล้วเช้านี้เราต้องไล่ดูก่อนลองทำแต้มดูนะว่าวันนี้จะได้เท่าไหร่นะครับ กับบ่อขุด หน้าดินนะครับที่สุพรรณบุรีนะฮะ เดี๋ยวเบื้องต้นเราจะไล่ตามขอบนี้ก่อนแล้วนะครับเน้นตามแนวชายป่ากกก่อนเลยนะฮะ เพราะว่ามันน่าจะเป็นรังนอนของเจ้าชะโดนี่แหละครับ มาขอสักไซส์โบโบสักตัวนะฮะสัก4 โล 5 โลนะ ชะโดอยู่ไหน กัดแบบนี้ใครจะตั้งตัวทันปะโถ ตีเข้าไปกัดเลยนะครับผมก็ตกใจเลยครับทำอะไรไม่ถูกเลย วัดไม่ทันด้วยครับ เงียบกริบ มันไปไหนอยู่ไหนกันหมดนะฮะ เราจะต้องตามหาชะโดให้ได้นะครับผม พยายามดูเหลี่ยมที่มันแบบว่าน่าจะมีจุดที่มันน่าจะนอนได้นะฮะ กกมันก็จริงๆก็ดูเหมือนกันนะแต่ว่ามันจะมีเป็นบางช่วงนะที่มันเป็นโพรงนะครับไอ้โพรงเนี่ยแหละน่าลุ้น แต่ข้อเสียวันนี้มันมีลมนะครับ ลมกับการตีเหยื่อผิวน้ำนี่แบบว่า ไปด้วยกันไม่ค่อยดีนะฮะ ถ้าน้ำนิ่งๆแล้วตีผิวน้ำเนี่ยโอกาสที่ปลาจะกัดนะมีสูงกว่านะฮะแต่ถ้ามีลมอย่างนี้นี่บอกเลยยากพอสมควรครับ แต่ลองไปตีนะฮะเขื่อนไหนก็ได้ครับถ้าไม่มีลมนะน้ำนิ่งๆนะฮะ โหตีผิวน้ำนี่ใส่เลยนะฮะจะจิบจะอะไรก็ได้นะครับ แต่พอมีลมนี่บอกเลยนะเหงา โดน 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 มาแล้วนะครับ อ๋อ โอ้ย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  มาแล้วครับโอ้ยตัวแรกไซส์ดีไซส์ดีไซส์ดี 3-4นี่มีนะครับตัวนี้ ใส่นอนอยู่ตรงหุบเล็กๆแล้วก็มีเป็นแบบเป็นชายกกเปื่อยๆนะฮะเหมาะกับเป็นที่จะเป็นรังนอนเลยนะครับเช้าๆเนี่ยเรามันก็ต้องมาเปิดเลิกด้วยอย่างนี้แล้วนะฮะเพื่อความบันเทิง วัดเข้ามุมปากถือว่าโอเคนะครับ ไม่น่าจะหลุดง่ายๆนะฮะถ้าไม่ทำอะไรผิดพลาดนะครับ โชว์มา โอ้ย ปักเอฟกำลังบ่นๆเลยนะครับว่าปลามันหายไปไหนหมดนะครับและแล้วมันก็มาแล้วนะครับผม ชะโดไซส์ดีเลย โอ้ยเท่าไหร่วะเนี่ยเดี๋ยวขอดูนะครับชะโดตัวนี้นะครับไซส์7 ปอนด์ครึ่งนะครับหรือประมาณ3 โล 3นะฮะ กัดก้านคอนะครับสีดำนะครับเต็มปากเลยนะครับนี่ก็เป็นปลาชะโดตัวแรกนะครับที่มาประเดิมนะครับในเช้านี้นะฮะไซส์3 โล 3นะครับกัดก้านคอครับผมเบ็ด 6O นะครับจากไทยสตรีทนะครับกัดสีดำนะครับดำม่วงทะลวงไส้นะฮะตามคอนเซ็ปต์ตอนนี้ก็ถือว่ารอดแล้วนะครับสถานการณ์แบบนี้เช้าๆอย่างเงี้ยได้แต้มแล้วก็สบายใจนะครับในการตกปลาเสียอยู่อย่างหนึ่งนะครับวันนี้มันมีลมนะฮะแล้วลมมันแบบ มีริ้วด้วยนะครับแหมถ้าไม่มีลมนี่ผมว่าตีจิบตีอะไรอย่างนี้บันเทิงแน่นอน ไปกลับไปใช้ชีวิตของมันซะ โอเค บ๊ายบายสาย10เมื่อไหร่มาเจอกันนะฮะสภาพเหยื่อนะฮะหลังจากที่ไปสู้รบตบมือนะกับชะโดไซส์3มานะครับก็มีรอยเนี่ยโอ้โหฟันคมกริบนะฮะยางฉีกเหมือนแบบเหมือนอารมณ์มีคมๆนะกรีดปึ๊ดอย่างเงี้ยไปเลยนะฮะโดยรวมยังใช้ได้ต่อนะฮะขาอยู่นี่โอเคครับคุณได้ไปต่อยังมีแรงเตะน้ำนะฮะ ไปลุยต่อตอนนี้ก็ย้ายมาอีกฟากแล้วนะฮะเดี๋ยวจะลองมาไล่ตรงนี้ดูนะครับโซนนี้ เริ่มจากสามเหลี่ยมนี้กันเลยนะ หัวแหลมนะฮะ แหมโพรงนี้น่าสนมากเลยนะครับ ลองตีกระแทกกระแทกไปก่อนนะครับ ที่อาจจะมีตัวนอนอยู่ใน โพรงนี้นะฮะ ทำเลดูน่ามีชะโดนะครับ เฮ้ย ทรงมันน่ามีนะแถวนี้ ดูทำเลแบบว่า น่าจะเป็นที่ซ่องสุมของชะโดเลยนะฮะ นั่นไงอยู่ใต้พุ่มอยู่ใต้พุ่ม อยู่ใต้พุ่มอยู่ใต้พุ่ม สกิปเข้าไปกัดเลยนะครับ อีกสักหนึ่งที แล้วและตามอีกสักหนึ่งที กัดไม่เต็มที่นะฮะ เรียบร้อย
กัดไม่เต็มที่นะฮะ
ไม่เต็มที่นะฮะ เรียบร้อย ไปเลยพี่เดี๋ยวผมรอวัดอย่างเดียว พี่ไปเลยพี่ไปเลย พี่ไปเลย ผมรอวัดอย่างเดียว นี่ไงรอวัดอย่างเดียวบอกแล้วพี่ไปเลยพี่ไปเลยเมื่อกี้นะครับ จังหวะมันกัดไม่โดนนะครับแต่มันยังอยู่ที่เดิมนะฮะผมก็เลยตีเหยื่อไปแปะคราวนี้มาดูดเบาๆนะครับลากออกไปผมก็ปล่อยให้พี่เขาไปเลยนะฮะเรารอวัดอย่างเดียว ตัวนี้ไอ้ป๊อกนะครับไซส์โลกว่าได้ชวบ โช มาแล้วครับผม กัดก้านคอนะครับตัวเดิมเลยตัวที่โซโล่ไอ้ไซส์3โลเมื่อกี้แต่นี่ก็ตัวนี้น่าจะเยินแล้วแหละเพราะว่าปากฉีกแล้วนะฮะเมื่อกี้วัดไปก็ปล่อยมันคาบอีกแล้วฮะแผลนี่แบบบอกเลยนะนักรบย่อมมีบาดแผลนะครับเบ็ด 6O นะครับจากไทยสตรีทสภาพยังใช้ได้อยู่นะครับตัวเบ็ดนะครับแต่เหยื่อเดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนใหม่ เชฟนี่ปล่อยให้วิ่งไปเลยนะครับแล้วเราค่อยวัดไม่ต้องรีบครับยังไงก็ได้ตัว อยากเจอสักไซส์6ไซส์7นะฮะ ไม่รู้มันจะมีหรือเปล่านะเพราะที่นี่ผมก็ไม่เคยมาแล้วก็ไม่เคยมาเฝ้าดูมันจิบด้วยนะครับ วิธีการเฝ้าดูปลาจิบเราก็สามารถคาดคะเนไซส์ได้นะว่าปลาที่มันจิบนี่ไซส์อะไรนะฮะแต่วันนี้ลมแรงนะครับก็ ไม่เห็นอะไรเลยได้แต่ตีสุ่มอย่างเดียวนะครับ ตอนนี้ 10:30แล้วนะครับ แบบว่าตกไม่ไหวแล้วร้อนมากน่าจะพักก่อนเพราะตอนนี้นะครับมันร้อนนะครับแล้วก็มีลมด้วยนะครับการหาปลานี่ก็ค่อนข้างยากนะครับผมคิดว่าถ้าผมจะกลับมาย้ำนะครับน่าสักมาสักบ่าย 3นะครับ ตอนนี้มีข่าวดีนะครับ ลมไม่มีแล้วนะครับไม่เหมือนเมื่อเช้านะตอนนี้ทำให้เราเห็นภาพอะไรชัดขึ้นนะครับปลาจิบเยอะมากเลยที่ผมดูเนี่ยขึ้นจิบทีหนึ่งนี่รอบบ่อนะครับแล้วก็เวลานี้นะครับเป็นเวลา บ่าย 3นะฮะ 3:30นะครับแต่อากาศนี่ก็ยังร้อนใช้ได้เลยบ่าย 3:30ก็จริงแต่ก็เวลาที่ผมเน้นที่ว่าน่าจะกัดดีน่าจะมีมาสัก4 โมง 4 โมงขึ้นไปอะไรมานี่แหละแต่ว่าเราไป standby ในน้ำก่อนดีกว่านะฮะ โหยจิบจิบจิบ ดูที่จะใส่ไหม แหมลงไปก่อนนะครับ นี่ไง จิบโชว์ก็เสร็จดีครับ Kankore นะครับสีดำม่วงทะลวงไส้นะครับแล้วก็เบ็ด6โอนะฮะตอนที่มันจิบเมื่อกี้นะฮะไม้แรกไม่มีอาการไม้2ไม่มีอาการไม้3นี่มาสวบเลยนะครับพอสวบก็กัดไปนิ่งๆเบาๆเงียบๆเลยนะครับผมก็ทำการเซตฮุกนะครับ ขยับไปหุบหน้าดีกว่านะครับหุบให้มันเป็นโค้งๆนะครับดูมันเป็นร่มรื่นนะอาจจะมีไซส์ใหญ่ๆนอนเฝ้าอยู่ก็ได้นะฮะ โตขึ้นมาหน่อยนะครับย้ำอยู่ประมาณ 3-4 ไม้นะครับมันน่าจะพุ่งออกมาจากใต้กกนั่นแหละฮะจุดที่มันซ่อนตัว นอนหลับอย่างสบายใจเฉิบนะฮะ โอเคเรียบร้อยดูตัวเพียวๆนะฮะอาจจะโลไปปลาย มาแล้วนะครับตัวที่4นะครับตัวนี้เริ่มขยับไซส์นี่นะฮะ ตัวนี้ไม่ได้ประมาณ4ปอนด์ครึ่งนะก็ประมาณสักโล8โล9นะครับ โลไปปลายนะครับไม่ถึง2นะฮะแต่แรงดีใช้ได้นะครับสีสวยด้วยเกิดจากการใช้ Kankore เนี่ยนะครับตีย้ำๆไปนะครับสร้างแรงสั่นสะเทือนนะครับสร้างเสียงเวลาที่มันเตะนะครับย้ำๆย้ำๆไปนะครับเดี๋ยวมันก็ออกมากัดนะฮะธรรมชาติของปลาชะโดมันเป็นปลาแบบขี้รำคาญอยู่นะครับขี้สงสัยนะฮะถ้าหมายจริงๆนะครับย้ำ 4-5 ทีพอครับถ้ามีตัวไม่มีตัวนี้รู้เรื่องนะครับ แต่ถ้าหมายไปคือเคี้ยวหน่อยนี่ก็ต้องเป็น10เหมือนกันนะครับ นี่ครับสภาพเบ็ด ยังสวยงามอยู่เลยนะครับใช้ได้ต่อแต่เหยื่อนี่ ไปละ <laughs> เหยื่อ เยินละ โดน2ตัวติดเข้าไป ไป บ๊ายบายสาย10เมื่อไหร่มาเจอกันนะครับ มาเปลี่ยนเป็นฟ้ารั่นบ้างนะฮะ เน้นแนวแบบ action แบบปั่นๆหน่อยนะครับ น้ำบานๆเสียง จ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊กหน่อยนะฮะ อันนี้ผมจะใส่ตะกั่วเนลไปด้วยนะครับ การใช้ฟ้ารั่นมีเพื่อนถามไปเยอะนะว่าเวลาใช้งานยังไงนะครับกอยังไงนะครับให้ act เหมือนอย่างที่ผมใช้นะครับ ฟ้าลั่นนะครับเป็นเหยื่อที่ต้องกอเร็วๆนะครับเป็นเหยื่อที่ใช้ speed ในการกอเร็วนะครับ รอบที่ผมใช้นี่ก็จะเป็นรอบอะไรวะรอบ7นะฮะ กอเร็วนิดนึงไม่ถึงกระช้าแบบตามอย่างเงี้ยก็ปั่นออกมาเนี่ยครับนะมันก็ขึ้นน้ำแล้วครับ ถ้าไปใช้รอกสปินรอกต่ำๆนะครับ เวลาปั่นให้มันขึ้นน้ำเนี่ยมันจะต้องปั่นเร็วมากเลยนะฮะ แนะนำว่าใช้รอกมาสักรอบ7นะครับ แต่รอกรุ่นใหม่เดี๋ยวนี้ก็รอบต่ำไม่ค่อยทำแล้วนะครับส่วนมากก็สตาร์ทก็ 6.8 แล้วนะครับแล้วก็7เวลากอจะสลับเจออย่างนี้ก็ได้นะครับสลับฟ้าลั่นนะฮะ กระชากกระชากเงี้ยครับ หรือจะปั่นอย่างนี้เลยก็ได้นะครับอารมณ์เหมือนใช้บัตเบดนะครับถ้าใครเคยใช้เบดก็ feeling เดียวกันนะครับ ปั่นเร็วๆหน่อย เรียบร้อยโอ้โหหลุด เนี่ยนะครับ ใช้ฟ้าลั่นแอคมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับยั่วๆนะครับ มากัดด้วยความรำคาญเลยนะฮะ แต่ดูเมื่อกี้จากการบุ๊บแล้วนะฮะ ไอ้ป๊อกแน่นอนครับ จุดนี้แหละดูมีจิบเยอะนะครับ มาจิบสวยๆสักตัวหนึ่งสิ ไม่ไงฟ้าลั่นตีจิบ ย้ำก่อนขอย้ำก่อนขอย้ำก่อน โอ้ย ใส่แล้วเนี่ย โอ้ย ใครนี่วะ สี่มีไว้สี่มีไว้จิบ เรื่อยๆอย่างนี้นะครับตีใส่ทันนี่กัดเลยนะครับผมบอกเลยจิบปุ๊บตีใส่ตอนแรกยังไม่กัดนะครับ พอสร้างแอคนั้นแหละครับดันเลยพอดันเสร็จปุ๊บนี้ใส่เลยครับ เอาสิเอาสิมา น่าจะมีสี่นะครับ สี่ต้องมีแล้วล่ะ แลดูไม่ยอมง่ายๆด้วยนะครับ ยอมยังยอมยังยอมยัง โอ้ยสีสวยด้วยครับลายพ้อยนะ หลังนี่แบบ ดุดันเลยนะครับไม่เกรงใจใครเลยนะครับ โอ้โห ในที่สุดนะครับปลดล็อกนะครับปลาควายนะครับ มือไม้สั่นเลยนะครับผม เจอฟ้ารั่นเข้าไปนะครับขึ้นมาไหลตีใส่มันนั้นนะครับ แต่ที่สำคัญต้องตีให้ทันนะครับโอ้โหตัวนี้10 ปอนด์นี้10 ปอนด์นะครับ ในที่สุดนะก็ปลดล็อกนะครับปลาไซส์นะครับตัวนี้10 ปอนด์นะครับ4 โล 5นะครับ ขึ้นมานี่อลังการงานสร้างเลยนะครับ ไซส์นี้นะค่อยมันหน่อยฮะตกไอ้ป๊อกไอ้แป๊กนี่ไม่ค่อยได้ออกแรงครับไซส์นี้ค่อยได้ ออกแรงหน่อยนะครับ กัดเต็มๆเลยฟ้าลั่นนะครับเหยื่อเล็กนะครับแต่ผมบอกเลยนะครับไซส์ขนาดนี้นะครับถ้าปลาชะโดกัดเต็มๆนะครับคือเข้าปากได้วัดแน่นอนนะครับถ้าเป็นฟ้าลั่นนะครับก้านคอนี่ยังต้องส่งนะครับ สะใจหน่อยนะครับเจอไซส์นี้เข้าไปตั้งแต่เช้านะครับนี่ปลาตัวที่5นะครับดูสภาพเบ็ดนะครับเดี๋ยวจะหาว่าอวยนะครับคือมันคมจริงครับแล้วมันก็ทนด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆเคยใช้นะครับจะรู้ว่าเบ็ดจากไทยสตรีทนะครับแข็งมากนะครับชะโดนี่ไม่เคยพลาดเลยนะครับ ไม่เคยง้างนะครับ สายยิงสายอย่างนี้นะครับหรือใหญ่กว่านี้นะครับก็จัดการมาหมดแล้วนะครับจริงๆฟ้าลั่นตัวนี้ที่ปกติมันจะต้องใส่ 4O นะฮะถ้าอย่างที่ผมเล่นอย่างแต่ก่อนอะไรเงี้ยเล่นเน้นช่อนเน้นชะโดครับแต่ว่าถ้าเราเน้นชะโดนะครับขยับไปเลย 6O นะครับยังไงก็ได้ลุ้น ฟ้าลั่นกับก้านคอนะครับสิ่งที่แตกต่างคือการกอนะครับ speed ในการใช้นะครับตัวนี้กอช้านะครับ ให้ action แบบเสียงเตะนะครับดังบุ๋งบุ๋งนะครับอันนี้เน้นกอเร็วนะครับจะปั่นนะครับปั่นน้ำแบบแตกแตกเลยนะฮะมันจะตีน้ำแบบอารมณ์แบบ M16 อะยิงปับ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 อย่างนั้นเลยนะฮะอันนี้จะบุ๋งบุ๋งบุ๋งนะครับจะต่างกันนะครับกอช้านะครับกอเร็ว แค่นี้ครับเห็นที่นะครับต้องขึ้นฝั่งดีกว่านะครับนู่นนะครับเมฆฝน มันตกไกลๆแล้วนะครับแล้วก็ลมมานี่ผมคิดว่าอีกไม่นานนะครับฝนน่าจะเข้าทางนี้นะครับเดี๋ยวถ้าฝนมาเดี๋ยวจะเก็บไม่ทันเดี๋ยวจะงานหยาบนะครับ ไป ชับ ชับ เอ้ย โอ้ยนี่ รีบเก็บเรือหนีฝนเลยนะผมเนี่ย บอกเลยมาเร็วมากมาเร็วมาเร็วต้องแข่งกับเวลาเลยครับเนี่ยใจเย็นลูกใจเย็น ขอเวลา5 ทีเดี๋ยวดิใจเย็นโอ้ยจะเสร็จแล้ว แหมยิ่งรีบเหมือนยิ่งช้านะครับเอ้ยเอ้ยเอ้ย เย่สุดยอด ทันเวลา เฮ้ย มาเลยคราวนี้ตกมาเลยครับผมไม่กลัวแล้วเก็บเรือเสร็จแล้ว โหดูนี่ มาเป็นพายุเลยนะครับ นู่นนะไกลๆตกอยู่ไกลนะครับ ฝั่งนู้นก็ตกนะฮะ นู่นก็ตกนะครับฝนพายุกำลังจะเข้ามาแล้วนะครับแต่ก็ทันการพอดีนะครับเอะใจนะครับเห็นลมแบบมาแปลกๆนะครับเป็นแบบลมเย็นๆนะครับแล้วก็พอมองไกลๆรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นฝนนะครับตั้งตัวทันรอดปลอดภัยนะครับจากพายุฝนนะครับที่กำลังจะเข้ามานะครับ แหมแต่ก็เป็นที่น่าเสียดายนะครับเวลา prime time เนี่ย5 โมงถึง6 โมงนี่เป็นเวลาที่ผมกะไปเลยแบบมันต้องได้อีกอ่ะมันต้องมีแต้มอีกนะฮะ แต่แหม เจอพายุฝนดับฝันซะก่อนนะครับก็เดี๋ยววันนี้ผมก็คงต้องปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับก็ต้องฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับแล้วก็ยอดคนติดตามตอนนี้ใกล้จะ400,000แล้วนะครับผมก็รู้สึกดีใจนะครับที่มีเพื่อนๆติดตามเยอะขึ้นนะครับรู้สึกว่าเวลาผมไปไหนนะครับก็จะเจอ FC เยอะขึ้นนะครับมีคนมาทักทายมากขึ้นก็รู้สึกดีใจนะครับก็ถ้าเจอที่ไหนก็มาทักทายได้นะครับผมก็เป็นนักตกปลาที่ไปทั่วเนี่ยแหละครับไปเหมือนที่เพื่อนๆตกนะครับมีโอกาสเจอผมได้เยอะมากถ้าตรงนั้นหมายแจ่มนะฮะถ้าใครหมายดีนะครับสะกิดมาเลยนะครับได้เจอแน่นอนครับโอเคเดี๋ยวนี้ผมก็ต้องขอตัวลาก่อนไปหาข้าวกินก่อนแล้วกันนะครับ